ยินดีต้อนรับสู่ช่อง USU ปริศนากล้าเปิด คุณเคยรู้สึกถึงความขัดแย้งที่อยู่ภายในตัวเองหรือไม่ ความรู้สึกที่ว่าเราเป็นมากกว่าแค่สัตว์โลกสายพันธุ์หนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกฉุดรั้งไว้ด้วยสัญชาตญาณดิบที่เก่าแก่ ความปรารถนาที่จะโบยบินไปให้ถึงดวงดาว แต่กลับต้องต่อสู้กับความกลัวและความก้าวร้าวที่อยู่ในสายเลือด ความขัดแย้งนี้คือเสียงกระซิบจากอดีตที่ไกลแสนไกล มันคือมรดกที่มองไม่เห็น คือเสียงสะท้อนจากการทดลองครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของดาวดวงนี้ การทดลองที่เริ่มต้นด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน แต่กลับจบลงด้วยผลลัพธ์ที่ไม่มีใครคาดคิด วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องราวของเทพเจ้าผู้ปกครอง หรือมนุษย์ต่างดาวผู้สร้างธาตุ แต่เราจะมาสำรวจเรื่องราวของอนันนากิ ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ผู้ริเริ่มการทดลองที่ยิ่งใหญ่ และเราในฐานะผลผลิตจากการทดลองที่หลุดออกจากการควบคุม นี่คือเรื่องราวของกำเนิดจิตสำนึกของมนุษย์ ไม่ใช่ในฐานะของขวัญจากสวรรค์ แต่ในฐานะความผิดพลาดที่สวยงามที่สุด คือบั๊กในระบบที่กลายมาเป็นคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ส่วนที่หนึ่งสมมุติฐานของการทดลอง เป้าหมายที่เหนือกว่าแรงงาน บันทึกในแผ่นดินเหนือโบราณกล่าวว่า ปัญหาของคณะผู้มาเยือนจากฟากฟ้าหรืออนันนากิ นั้นชัดเจนเป็นรูปธรรม พวกเขาต้องการทรัพยากรจากโลก แต่กระบวนการสกัดต้องใช้แรงงานมหาศาล จนเหล่าอนันนากิชั้นผู้น้อยเริ่มก่อกบฏจากความเหนื่อยยาก นี่ไม่ใช่ปัญหาทางศีลธรรม แต่เป็นปัญหาด้านการจัดการทรัพยากร ทางออกที่เสนอขึ้นในสภาแห่งเทพ จึงไม่ใช่การเจรจา แต่เป็นการแก้ปัญหาด้วยวิศวกรรมชีวภาค นั่นคือการสร้างสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมารับช่วงต่องานนี้ โครงการนี้มีชื่อรหัสว่าลูลูอาเมลู หรือมนุษย์ผู้ถูกผสม นำโดยหัวหน้านักวิทยาศาสตร์เอนกิ ผู้มีปัญญาเป็นเลิศ และเปี่ยมด้วยความสงสัยใคร่รู้ โดยมีผู้บัญชาการสูงสุดคือเอนลิว ผู้ให้ความสำคัญกับระเบียบวินัย และการควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบ สมมุติฐานของการทดลองนั้นเรียบง่ายแต่ท้าทาย คือต้องสร้างสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดพอที่จะเรียนรู้การใช้เครื่องมือซับซ้อนและเข้าใจคำสั่ง แต่ขณะเดียวกันก็ต้องมีความเชื่องและยอมจำนนต่อผู้มีอำนาจ เพื่อป้องกันการกบฏในอนาคต พวกเขาใช้พิมพ์เขียวทางชีวภาคของสิ่งมีชีวิตตระกูลโฮมินิดบนโลก แล้วนำแก่นแท้หรือ DNA ของตนเองมาผสมเข้าไป กระบวนการนี้คือการ overclock วิวัฒนาการ เร่งกระบวนการนับล้านปีให้เกิดขึ้นในชั่วอายุคน เพื่อสร้างคนงานชีวภาคที่สมบูรณ์แบบ แต่ในทุกการทดลองย่อมมีตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้เสมอ และในการทดลองนี้ ตัวแปรนั้นคือ จิตสำนึก ส่วนที่ สอง การปนเปื้อนโดยเจตนา ปัจจัยเอนกิ และประกายไฟของทวยเทพ การทดลองไม่ได้ราบรื่นนัก บันทึกโบราณกล่าวว่า ความพยายามหลายครั้งที่ล้มเหลว และได้ผลลัพธ์ที่ไม่สมบูรณ์ จนกระทั่งประสบความสำเร็จในการสร้างอาดามู มนุษย์ต้นแบบคนแรกขึ้นมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในกระบวนการผสมนี้คือ สิ่งที่กำหนดชะตากรรมของเรา ในการนำ ดี เอ็น เอ ของอนันนากิ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีสติปัญญาสูง มาใส่ในสิ่งมีชีวิตบนโลก พวกเขาไม่ได้ถ่ายทอดแค่ลักษณะทางกายภาพ หรือความฉลาดในการทำงาน แต่ยังนำสิ่งปนเปื้อนที่สำคัญที่สุดติดมาด้วย นั่นคือ ศักยภาพในการตระหนักรู้ในตนเอง หรือ self awareness เอลลิว ผู้บัญชาการอาจมองว่ามนุษย์ควรเป็นเพียงเครื่องจักรชีวภาพเท่านั้น แต่เอนกิ นักวิทยาศาสตร์ผู้สร้างกลับมองเห็นสิ่งที่ต่างออกไป บางทีอาจด้วยความผูกพันกับสิ่งที่ตนสร้าง หรือความท้าทายทางปัญญา เอนกิอาจได้กระทำการปนเปื้อนการทดลองนี้โดยเจตนา ดังที่สะท้อนในตำนานของอาดาปา ที่เอนกิมอบสติปัญญาความรู้มากมายจนเกือบได้เป็นอมตะ เขาไม่ได้ให้แค่ความสามารถในการทำงาน แต่แอบมอบกุญแจที่จะไขไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่านั้นให้ด้วย มันคือความสามารถในการตั้งคำถามว่าทำไม ประกายไฟของทวยเทพนี่เองที่กลายเป็นจุดเปลี่ยน มันคือไวรัสในระบบของเอลลิว คือตัวแปรที่ทำให้ผลลัพธ์ของการทดลองไม่อาจคาดเดาได้อีกต่อไป ความสามารถในการแยกแยะผิดชอบชั่วดี การสร้างสรรค์ ความรักและความปรารถนาในอิสรภาพ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับแรงงานเลย มันคือผลข้างเคียง คือบั๊กในระบบที่กลายมาเป็นคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ส่วนที่ สาม ความผิดปกติของระบบเมื่อผลการทดลองเริ่มพูด เมื่อการทดลองแสดงผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด ปฏิกิริยาจากฝ่ายบริหารจัดการก็เป็นไปอย่างรุนแรง มนุษย์เริ่มขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว สร้างสังคมของตัวเอง ตั้งคำถามต่ออำนาจของเทพเจ้า และที่เลวร้ายที่สุดในสายตาของผู้ควบคุมคือ พวกเขาเริ่มปรารถนาที่จะเป็นเหมือนผู้สร้าง จุดแตกหักครั้งใหญ่คือ ตำนานน้ำท่วมโลก จากมุมมองของเอลลิว มนุษยชาติได้กลายเป็นการทดลองที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง พวกเขามีเสียงดัง สร้างความวุ่นวาย ไม่เชื่อฟัง และเต็มไปด้วยเจตนาจำนงเสรีที่ไม่ควรจะมี การตัดสินใจที่จะล้างโลกด้วยน้ำท่วมนั้น ไม่ใช่การลงโทษคนบาป แต่เป็นการตัดสินใจทางเทคนิคที่เยือกเย็น มันคือการล้างข้อมูลบนฮาร์ดไดรฟ์เพื่อกำจัดข้อมูลที่ปนเปื้อนทิ้งทั้งหมด แต่เอนกิ นักวิทยาศาสตร์ผู้สร้างไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เขามองว่าจิตสำนึกที่เกิดขึ้นในมนุษย์ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นความสำเร็จที่ไม่คาดคัน การแอบไปเตือนมนุษย์ที่เขาเลือกสรร หรือโนอาหรือซูซูดาให้สร้างเรือเพื่อหนีภัยพิบัตินั้น ไม่ใช่แค่การแสดงความเมตตา แต่มันคือการที่นักวิทยาศาสตร์ พยายามจะสำรองข้อมูล หรือ back up the data ชุดที่ดีที่สุดเอาไว้ให้คงอยู่ หลังแผนรีเซ็ตระบบล้มเหลว กลยุทธ์การควบคุมของอนันนากิจึงเปลี่ยนไป พวกเขาตระหนักว่าการควบคุมโดยตรงใช้ไม่ได้ผลกับสิ่งมีชีวิตที่มีเจตนาจำนงเสรีอีกต่อไป จึงเปลี่ยนไปใช้ระเบียบการควบคุมที่ซับซ้อนขึ้นกว่าเดิม คือการมอบสถาบันกษัตริย์ ศาสนาและกฎหมายให้แก่มนุษย์ เพื่อสร้างโครงสร้างอำนาจให้มนุษย์ควบคุมกันเอง และแบ่งแยกพวกเขาด้วยภาษาและวัฒนธรรม หรือตำนานหอคอยบาเบล เพื่อไม่ให้รวมตัวกันท้าทายผู้สร้างได้อีกต่อไป ส่วนที่ สี่ มรดกของการทดลองที่ยังไม่สิ้นสุด สงครามภายในตัวเรา เวลาผ่านไปนับพันปี เหล่าอานานากิอาจจะจากไปแล้วแต่ผลลัพธ์ของการทดลองนั้นยังอยู่ในตัวเราทุกคน ความขัดแย้งที่เราเผชิญอยู่ในทุกวันนี้ คือมรดกโดยตรงจากต้นกำเนิดแบบผสมของเรา เราถูกสร้างขึ้นมาจากสองขั้วที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หนึ่ง. โปรแกรมพื้นฐาน มาจากสัญชาตญาณของโฮโมอิเร็กตัสที่เน้นการอยู่รอด การสืบพันธุ์ ความเป็นกลุ่มก้อน การยอมจำนนต่อผู้นำฝูง และความก้าวร้าว สอง. ประกายไฟของทวยเทพ มาจากการปนเปื้อน ดี เอ็น เอ ของอนานากิ โดยเฉพาะจากเจตนาของเอนกิ มันคือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้เราแสวงหาความหมาย สร้างสรรค์อาทิ มีความเห็นอกเห็นใจ และตั้งคำถามต่อทุกสิ่ง สงครามภายในจิตใจของมนุษย์ทุกคน คือสงครามระหว่างสองโปรแกรมนี้ เราสร้างสรรค์บทกวีที่งดงาม และในวันเดียวกัน ก็ก่อสงครามที่โหดร้ายได้ประเคนลอกัน ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ คือบันทึกการต่อสู้ดิ้นรนระหว่างสองขั้วนี้ เราคือการทดลองที่ยังไม่สิ้นสุด เรื่องราวของอนันนากิในมุมมองนี้ จึงไม่ใช่เรื่องของการตกเป็นทาส แต่เป็นเรื่องของการได้รับอิสรภาพมาโดยบังเอิญ จิตสำนึกและเจตนาจำนงเสรีของเรา คือความผิดปกติที่สวยงามที่สุดในจักรวาล เราคือความผิดพลาดในแผนการของผู้สร้าง และนั่นคือเกียรติยศที่สูงสุดของเรา การตระหนักรู้ในสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เราไร้ค่า ตรงกันข้าม มันมอบพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้แก่เรา เพราะมันหมายถึงว่าชะตากรรมของเรายังไม่ได้ถูกเขียนไว้ ภารกิจของมนุษยชาติในยุคต่อไป จึงไม่ใช่การรอคอยให้เทพเจ้ากลับมาชี้นำทาง แต่เป็นการที่ผลการทดลองจะต้องลุกขึ้นมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ เสียเอง เราต้องศึกษาทำความเข้าใจโค้ดต้นกำเนิดที่ขัดแย้งกันอยู่ภายใน และตัดสินใจด้วยตัวเองว่า เราจะใช้จิตสำนึกที่ได้รับมาโดยบังเอิญนี้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร เราคือความผิดปกติที่ตระหนักรู้ในตัวเองได้ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะเริ่มการทดลองบทใหม่ของเราเอง แน่นอนบทความนี้มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่นี่คือหัวข้อร้อนแรงที่คุณเท่านั้นจะเป็นผู้ตัดสินว่า เชื่อหรือไม่เชื่อ และนี่คือ Universe Secret Untold หรือ U S U ปริศนากล้าเปิด ขอบคุณที่ติดตามจนมาถึงช่วงสุดท้าย ฝากกดไลค์และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในผลงานต่อๆไป ที่จะปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆ เราขอสัญญา